ศัพท์เพื่อการสนทนาหรือ vocab for conversations นะครับ by Ajarn Chris ในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมขอเสนอ ห้า คำเกี่ยวกับศัพท์ที่อยู่ในข่าว และอย่าลืมนะครับ อยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องหัดอ่านข่าวหรือดูข่าวกันมากขึ้น วันนี้เราลองดูดีกว่านะครับว่าคุณจะรู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษ ห้า คำนี้ที่มักจะเจอในข่าวกันหรือเปล่า คำที่หนึ่งนะครับก็คือฆาตกรรม ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงครับ คำที่สองเรื่องอื้อฉาว คำที่สามประท้วง คำที่สี่พาดหัวข่าว และคำที่ห้าข่าวด่วน ลองคิดกันดูนะครับ และในขณะที่เพื่อนๆ พี่ๆกำลังคิดกันอยู่นะครับ ก็ฝากข่าวมาด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าอยากจะได้ศัพท์แบบนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยๆคำก็ในเดือนเมษายนนี้ เราก็กำลังจะมีคลาสนะครับ เหมือนหัวข้อที่อยู่บนสไลด์นี้นะครับ ก็คือ words for work and social conversations ศัพท์เพื่อการทำงานและการสนทนาในสังคมทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นคลาสออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ เรียนกัน สิบ ครั้ง โอ้โห ครั้งละ สอง ชั่วโมงครึ่งกับผมอาจารย์คริสเรียนกันแบบสดๆนะฮะเป็น live class นะครับใน Facebook กลุ่มปิด และก็ใน Zoom กันด้วยนั่นเองนะครับ ตามวันเวลานี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ แถมการเรียนไปด้วยนะฮะโอ้ย สุดคุ้มขนาดนี้ก็ถ้าสนใจก็มาเจอกันได้นะครับอ่าตอนนี้เรามาลองดูคำเฉลยดีกว่าครับ คำเฉลยนี่นะครับก็จะมีอะไรบ้างครับฆาตกรรมก็คือ murder หรือ homicide นั่นเองนะครับ มีเรื่องไม่ใช่ homicide นะครับ homicide ฆาตกรรม สองนะครับ เรื่องอื้อฉาว scandal นั่นเองครับ ข้อสามนะครับ ประท้วงคือ protest ข้อที่สี่นะครับ พาดหัวข่าวก็คือ headline และสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ ข่าวด่วน breaking news นั่นเองนะครับ และที่จริงแถมมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือข่าวหน้าหนึ่งก็คือ front page news นะครับ แต่ในยุคนี้คงไม่มีแล้วมั้ง เพราะหนังสือพิมพ์ก็หายไปจากสังคมเราแล้ว อย่าลืมนะครับ อยากพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ อยากมี vocab for conversations ก็ต้องขยันหาศัพท์กันจากหลายหลายแหล่งนะครับ เพราะการพูดหรือการพิมพ์แม้กระทั่งการฟังและการอ่าน มันคือทักษะมันเป็น skill ครับ คุณจะมีทักษะได้ยังไงครับ ถ้าคุณยังไม่มีความรู้ก็คือ knowledge นั่นเองนะครับ และต้นกำเนิดแรกเลยนะครับของ knowledge ก็คือความรู้ภาษาอังกฤษที่ต้องมีกันแบบหลากหลายและลุ่มลึกก็คือ vocabulary for conversation ศัพท์เพื่อการสนทนา และผมอาจารย์คริสก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะมาช่วยคุณนั้นรู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษกันมากขึ้นด้วยนะครับ